นักโบราณคดีพยายามบูรณะประติมากรรมนักรบดินเผาแห่งซีอาน ที่ขุดพบในซีอานมณฑลส่านซี ย้อนไปในปี 1974 การค้นพบนักรบดินเผาสร้างความตกตะลึงระดับโลก และได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ประติมากรรมดินเผามีอายุหลายพันปี ตอนที่ขุดพบรูปปั้นดินเผาทหารและม้า ถูกฝังอยู่ในดินลึกและมีสภาพไม่สมบูรณ์
掉色以后8 九米在修的过程中注意到
แต่นักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านการบูรณะประติมากรรมพยายามฟื้นรูปปั้นเหล่านี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
古人过去的一些智慧，它的制作工艺啊，它是怎么制作的？
ผู้เชี่ยวชาญด้านการบูรณะพิพิธภัณฑ์สุสานจักรพรรดิจินซีผู้ทำหน้าที่บูรณะโบราณวัตถุมากว่า 30 ปีกล่าวว่า
不仅仅是外面人所了解的，还是观众所了解的，是拿刷子把表面的灰尘。
งานบูรณะโบราณวัตถุเป็นงานที่ท้าทายอย่างมาก เพราะต้องคำนึงถึงการรักษาภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน โดยตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ทั้งนักเคมี นักโบราณคดี และนักฟิสิกส์ มาร่วมกันบูรณะโบราณวัตถุ เพื่อฟื้นฟูสิ่งล้ำค่าจากประวัติศาสตร์ให้ดีที่สุด